ท่านผู้ชมครับ เมื่อสิ้นเสียงบทสวเห นั่นหมายถึงขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคได้ยาตรามาถึงจุดทรงเสด็จณท่าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะนี้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เข้าเทียบท่าฉนวนน้ำหน้าวัดอรุณราชวราราม เจ้าพนักงานเกยจะนำเกยเข้าเทียบบัลลังก์กัญญา ในเรือรัวกลับหนึ่งครั้ง เป็นสัญญาณให้กำลังพลเก็บพาย รัวกลับครั้งที่สอง แตรเป่ากระทั่งตรงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมถวายการรับเสด็จครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้บัญชาการขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชน พรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอพระราชทาน
เร็วเร็วเร็ว
ทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท
เร็วเร็วเร็ว
บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า
มีสั่ง
ได้จัดขบวนเรือ
ตีกลับอีกรอบนึง
เรียบร้อยแล้ว พระพุทธเจ้าข้าขอรับ
ลงเลยลงเลยลงเลย
ขอ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ลงมา
วิหารแห่งนี้นะคะ มีนามว่าพระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุดิลก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองทรงพระราชอุตสาหะ ปั้นหุ่นพระพุทธรูปด้วยฝีพระหัตถ์และโปรดให้หล่อขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถปรากฏมาจนปัจจุบันนี้ เดิมนั้นยังไม่มีพระนามค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่พระราชทานพระนามถวายว่าพระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุดิลก เมื่อปฏิสังขรณ์พระอุโบสถเสร็จแล้ว ก็โปรดให้อัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมชนกนาถมาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์พระประธานในพระอุโบสถ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันยังมีรูปตราครุฑตรงผ้าทิพย์เป็นเครื่องหมายค่ะ ถ้าสังเกตที่ผ้าทิพย์พระประธานจะเห็นตรงตราครุฑนั้นนะคะ เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ